สาวไหนมายืนตรงนี้ อุ้ยคุณดิน แต่งตัวน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาวดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันของการถมบ่อลูกที่3แล้วลูกสุดท้ายนะคะ ก็เลยสูบน้ำออกเพื่อที่จะเอาปลาค่ะ และเพื่อที่จะถมบ่อนะคะ เราได้งานถมบ่อ3ลูกค่ะ ถมไป2ลูกแล้ว ลูกนี้ลูกสุดท้ายนะคะ
ใช้สูบ2เครื่องเลยนะคะ สาวไหนมายืนตรงนี้ อุ้ยคุณดิน แต่งตัวน่ารักมาก คุณดินว่าจะลงจับปลา <laughs> ลงไหมคะ
เดี๋ยวให้น้ำมันน้อยกว่านี้ก่อน
<laughs> เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เตรียมโดดแล้ว
อยากจับอยู่
ดาว
น่ารักมาก
ไม่ใช่ดื้อเห็นไม้แคะดำนี่ชอบใจหัวเราะใหญ่
เออ ไม้เล็กๆเอง
เอาที่ลุงสักพุ่มไปเลยเดี๋ยวมัน แป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวนี่ลง ลุกหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวไป
อะไร
เอาสูบนี้ลงจังหน่อยโอ้โห
อะไร
ดาวแค่กระบะหรือยังของดาวอ่ะ
ไม่ใช่ดื้อหัวเราะ
ดู
ไม่รู้
ใจ
มันน่ารักแฮะ
ฮะ
เผื่อเอาของฝากให้พี่ดาวกัน
<laughs>
ผลไม้อะ
คุณนินมากับเสียวุฒินะคะ
อยู่ในราวแสนกว่า ราคา
ว้าว
องุ่น
โอ้โห น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ 2ถุงเลยเหรอ
ก็แบ่งคนอื่นกินด้วย
โอ้ ค่ะ ได้องุ่น ขอบคุณค่ะ หวานนะนี่
หวานอร่อย
ซื้อเลย
ได้องุ่นพี่
150,000
องุ่น
ไปทำอีก 100,000
กินเป็นไหม
ฮะ
กินเป็นไหม
แสนก็
ของดาวติดกระบะไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวลงจับปลาเขาเยอะ
ผมไปถามร้านนั้นแล้วก่อน
เตี้ยวอยากกินองุ่นไหม มานี่ มายืนตรงบ่อนี่มา พี่ขอทำคลิปหน่อยเร็ว
ไหนอะปลา
100,000ไปถามเขาแล้ว
ถังเปล่า
ไม่มีเลยนี่พ่อ ฮะ
ปลาไหลอยู่ มันได้ตัวใหญ่
ซื้ออู่ตอนที่เขาขาย
ไม่เคยบ่อยนู่นหรอก
เอาไปทำเบรกก่อนนึง
อะไรนั่นน่ะ
สาย ตำรวจนะ
เดี๋ยวรอน้ำแป๊บนึง
โอ้ยใช้ฝีมือ
ต้องเรื่อง มันเปียงใช้เบรกน่ะ
เขาไม่ใช้เบรกกันหรอก
พ่อกินองุ่น
แบ่งไปนี่
ค่ะ
เบรกก็ดีแล้วอยู่เหมือนเดิม
เรามาจากไหนเนี่ย
ไอ้คุณนินให้ค่ะ คุณนินซื้อมาฝาก
โอ้
ค่ะ ใครกินองุ่นไหม
แล้วไม่ได้ล้างเลย
โอ้
ต้องล้างเถอะ
แถวนี้เถื่อนค่ะกินได้หมด <laughs> นี่ไอตัวดีเนี่ยชอบกินของ กินไหมใครกินองุ่นไหม เดี๋ยวแขวนไว้นี่เด้อ ฮะ เก็บไว้อันนึง
ยิ้วลงรถยิ้ว
เออ เตี้ยว
ไปจนขึ้นมาแล้ว
เขาเหยียบป๊อกไม่ตักใส่
เออนี่ครับหนึ่งตัวปลาไม่แล้ว
ยังว่าอยู่ไม่มีใครชวนคุณนินมาหรือไงอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> เดินมาอยู่คุณนินเราลงไปจับปลาไหม
กลัว
<laughs> ยอดวิวพุ่งแน่ๆ
น้ำไปตื้นไม่มีโคลนดอก
มันมีปลิงไหม
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวเราจับออกให้ <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปจับปลา เดี๋ยวจะลงไปจับปลาแต่ว่าจะได้ไหม ไม่ค่อยเห็นปลาเลย
เมื่อกี้ดาวก็ลงไปจับปลาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่มีใครถ่ายคลิปให้ดาวนะ ตอนนี้ก็เลยต้องขึ้นมาล้าง
ฝนมาแล้วนะยาม
ขาสักหน่อยค่ะ เนื่องจาก โคลนเยอะนะคะแล้วก็
เนี่ยล้างน้องโซ่สูบอะล้าง
จับปลาไม่ได้สักตัวค่ะเพราะว่าน้ำยังเหลือเยอะอยู่เลย
ก่อไฟรอแล้วปลาก็ไม่ได้ ฝนก็ตก
เมื่อวานฝนตกไหมคะ เมื่อวานที่มันตกไหม
ไม่ตกครับเพิ่งมาตกตอนเที่ยง
แต่เมื่อวานที่เขาใหญ่ตก
ปลาเผา
ปลาเผา
โอ้ยเผาจริงเอ้ยยังไปเป็นฐานเลย
<laughs>
รอด
วันนี้เมนูต้มปลาและก็ปลาเผา
เอานั่นไปก่อน
เอาไม้ใหญ่ๆนะลูก นี่
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ
ในถุง นี่แกใส่ไปลูก ช้อนดา
แต่ธรรมดาถ้าว่านั่นน่ะก่อไฟอย่างนี้แล้วก็ตั้งแล้วก็ย่าง
ย่างแห้งเลย
กลางแบะ